สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกพืชสวนครัวปลูกอะไรคะ
มะเขือ
มะเขือ
วันนี้เป็นชาวไร่
วันนี้เป็นชาวไร่ เราเพาะใส่กระถางไว้ค่ะ อันนี้แล้วก็ด้วยว่าของเราเนี่ยปลูกลงที่ดินไม่ได้พ่อลงเลยค่ะ
นี่
ต้องเอาปุ๋ยมาใส่ก้นหลุมไหมคะ
แล้วใส่แล้ว
เหรอ
ตรงนี้ดินมันงามอยู่แล้ว
อ๋อโอเค อ่ะ
วันนี้เป็นชาวไร่
ก็เราใส่กระถางไว้ทีนี้พอเราลงกระถางปั๊บอ่ะ มันต้องรอให้โตระดับเนี้ยถึงจะลงดินด้วยว่าพื้นดินของ Kru~noo เดี๋ยว Kru~noo จะให้ดูนะคะ เนื่องจากว่าเราติดภูเขาตะนาวศรีอยู่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเนาะ แล้วก็ดินมันเป็นน้ำซับเนี่ยทุกคนดูดิ เห็นไหมคะ Kru~noo ก็เลยตากหลุมไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก่อน อันนี้ก็เอามาลง Kru~noo ก็ลงไว้ก่อน อันนี้เป็นมะเขือเนาะ เดี๋ยวเราก็จะริดใบ Kru~noo ปลูกผัก เอาไว้เพื่อที่จะได้มีอาหารในสวนหลังบ้านเนาะ ก็ครัวของ Kru~noo อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นั่น เวลาที่เราอยากทานเราก็กระโดดลงมา
ตอนปลูกอย่าลืมถอนวัชพืชออกนะ
<laughs> แต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาหญ้าเล็กๆนี่ออกนะ นี่มีผู้ช่วยอีกแล้ว ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาปลูกพืชเอาไว้ท้ายสวนหรือหลังครัวนะคะ เพื่อเราจะได้เก็บทานง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องมีสารเคมี เทคนิคก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ
อยากกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้น
หา อยากกินอะไรเนี่ยเห็นไหมคะกระเพรา อันนี้ก็จะมีมะกะเพรามะเขือพวง แล้วก็ต้นผักหวาน อันนี้เป็นผักหวานบ้านนะคะ Kru~noo ก็ปลูกไว้ ตรงเนี้ยต้องปลูกใหม่ทุกปี เพราะว่า ภายในช่วงหน้าฝนอะมันจะตุยหมดเลย อย่างกะเพราของ Kru~noo อะก็เนี่ยเพิ่งขึ้น
นี่ต้นอะไร
ต้นนี้พริกค่ะ พริก ฮอชิรี่
พริก
<laughs> พริก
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 ปลูกพริกปลูกผัก
โอ้ยปลูกพริกปลูกผัก <laughs> เราอันนี้มะเขือพวง ก็เดี๋ยวตรงนี้แล้วก็ Kru~noo มีเพาะเขาเรียกอะไรนะมะเขือเทศ ทุกปีนะ ก็จะลงมะเขือเทศมันก็จะออกมาเป็นพวงสวยๆเนาะจะได้ละเนี่ยหลังฝนนี่แหละอ่ะวันนี้ก็ได้เวลาเหมาะเนาะก็อยากให้ทุกคนลองปลูกดูนะคะ มันก็สนุกสนานอ่ะเนี่ย ขุดหลุมตากแล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้เนาะเห็นไหมคะเอาลง นี่ดูดิ
เปล่า
เห็นไหมคะรากเขาจะเต็มเลยนี่ก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง
นี่พริกอะไรอ่ะพริกกะเหรี่ยง
อันนี้พริกขี้หนูสวนนะคะ
พริกขี้หนูสวนนะฮะ
เพาะเองแล้วก็เอามาลง ก็ลงไปเลยค่ะลงไปเลยแล้วก็กลบดินไปนี่เห็นไหมคะไม่ยากอะไร
นี่ไง
เดี๋ยวมันก็โตโรแล้วก็ได้กินอ่ะเนี่ย Kru~noo จะให้ดูอันนี้เป็นพริกที่ Kru~noo ลงในตะกร้า มันเป็นต้นแรกที่เพาะเห็นไหมคะเม็ดมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เม็ดมันจะแบบเล็กๆแล้วเสร็จแล้วคืออย่างนี้อยากให้ทุกคนได้ดูเห็นไหมคะ นี่คือต้นหลัก เห็นต้นหลักไหม อันนี้กิ่งที่มันออกมา1 2 3 4 5เพราะ Kru~noo โน้มกิ่งเนี้ยค่ะ พอเราโน้มปั๊บมันเหมือนเป็นการไปทรมานเขาว่าเขาก็รีบออกดอก เนี่ยนะเราจะได้แทนที่เราจะได้เมื่อกี้เสียงอะไรนกกาเหว่า
กระเหว่า
แทนที่เราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรพริกเพียงต้นเดียวเราได้1 2 3 4 5คือเพิ่มสาขาเห็นไหมคะนี่สาขา2เริ่มออกดอกแล้ว แต่เหมือนจะต้องเอาอะไรมาพ่นเนาะหรือว่าน้ำขาดหรือว่าบำรุงดินไม่ดีก็ไม่รู้ต้นนี้ Kru~noo ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยเนาะนี่แล้วจะให้ดู เห็นไหมคะ Kru~noo มีพริกเม็ดหนึ่งที่มันเหลืออยู่ในครัวไง Kru~noo ก็เอามาแบบเนี่ยเห็นไหมคะเอามาแบบ ฝังไว้แล้วก็จะออกเป็นกำแบบเนี้ย เดี๋ยวเราก็ลงกระถางเนาะ แล้วก็เอาไว้แจกจ่าย หรือก็ปลูกไปทั่วอีกเนาะโอ้ยพ่ออย่าให้มันจมมากดีค่ะ เดี๋ยวค่อยโน้มไม่เป็นไร พืชตระกูลพริก มะเขือ ตระกูลส้มต่างๆนะคะพอเวลาเขาโตหน่อยแล้วเราก็โน้ม ไม่ให้เขาสูงพอโน้มปั๊บมันก็จะขึ้นสาขาอีก4 2 4 5 6 สาขาก็จะเป็นเทคนิคดีๆนะคะ แล้วก็ผักปลูกไม่ยาก ปลูกแล้วก็รดน้ำตอนช่วงเช้าเพราะว่าปากใบเปิดเนาะแต่ถ้าใครไม่สะดวกช่วงเช้ามีภารกิจนู่นนั่นนี่ก็รดเย็นแต่การรดตอนเช้ามันจะดีมาก Kru~noo ก็ถูกฝึก มาตั้งแต่เด็กๆนะว่าให้ตื่นมาปลูกผักรดน้ำตอนเช้าเนาะ
นี่สลับ
นี่อะไร
พริก
ฮะ
พริกกับมะเขือสลับ
แล้วแต่ up to you <laughs> อ่ะอันนี้คุณลุงเขาก็จะปลูก คือเราจะมีส่วนร่วมในการปลูกด้วยกันเพราะว่าเขาจะมีหน้าที่รดน้ำแล้ว Kru~noo ก็จะมาแต่งต้นแต่งดินนี่พอ Kru~noo เจอกะเพราเห็นไหมคะ Kru~noo ใจนี่ก็เป็นไอเดียดีๆเป็นบรรยากาศในการปลูกผักของ Kru~noo วันนี้นะคะก็อยากเก็บไว้ใน portfolio ของตัวเองเนาะว่าเราปลูกผักกินปลูกมะเขือวันนี้วันที่
29 ธันวา
29 ธันวาคม 2568 ปีหน้าปีใหม่แล้วนะคะทุกคนดูแลสุขภาพ นอนให้พออันดับแรกก่อนนะคะต้องพักผ่อน2ออกกำลังกาย3การเลือกทานอาหารนี่แหละเราเลือกที่ปลอดสารเคมีปลูกผักกินเองถ้าเลือกได้แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ปลูกที่เป็นออร์แกนิกอย่าให้
ผักปล่อย
มีสารเคมีอย่าให้มีอะไรมาปนเปื้อนถ้าเราไปซื้อจากตลาดก็ล้างทำความสะอาดมันมีวิธีการล้างเยอะแยะในออนไลน์นะคะแล้วก็ ต่อให้คุณทานอาหารดีแต่ว่ามีสารเคมีปนเปื้อนมันก็ทำให้เราเจ็บป่วยได้เดี๋ยวนี้คนอายุน้อยๆก็ไปกันเยอะแล้วนะคะก็ดูแลสุขภาพออกกำลังกายด้วยนะคะดื่มน้ำให้พอเพียงแล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายคือทำจิตใจให้ผ่องใส ไหนดีโอ้โหภาพนี้ดีจังเลย
ปฏิบัติธรรม
<laughs> ทำอะไร
ธรรมะดิ
นี่ <laughs> ก็เมื่อคืนนั่งสมาธินะ
พุทโธพุทโธพุทโธ
นั่งสมาธิเดินจงกรมก่อนนอนทุกวันแล้วก็จะ
พุท โธ
เป็นไงคะสุขสดชื่นบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใครมีอะไรอยากแบ่งปันคอมเมนต์ไว้ให้
ธัมโม
Kru~noo นะคะเรามาเป็นเพื่อนกันปลูกผักไปด้วยกันค่ะ